วันนี้นะคะเราจะชวนกันมาขอพรพญานาคกันค่ะ ที่วัดป่าคลอง 11 หรือที่เราเรียกกันว่าวัดคำชะโนด2 ก็จะอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยค่ะ ที่ปทุมธานีรังสิตคลอง 11 จากถนนใหญ่นะคะ ขับเข้ามาข้างในก็ประมาณ 10 กิโลก็จะเจอที่วัดนี้ค่ะ ที่นี่นะคะนอกจากเราจะขอพรพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาแล้วนะคะ ก็ยังมีพญานาคองค์อื่นๆด้วยเช่นกัน มีพญามุจลินนาคราช พญาอนันตนาคราช แล้วก็พญาภุชงค์นาคราชค่ะ สำหรับใครที่สายมูนะคะ หรือเป็นสายยานของลูกหลานพญานาคนะคะ ก็มาขอพรก็จะเห็นว่ามีพญานาคที่เป็นเอามาถวายนะคะ ก็จะเยอะมากเลย ก็จะมีคนที่ประสบความสำเร็จในการขอโชคลาภนะคะ ขอหน้าที่การงานหรือขอเรื่องธุรกิจ ก็จะประสบความสำเร็จกัน วัดที่นี่นะคะก็จะเปิดให้บริการทุกวันนะคะ แล้วก็ส่วนด้านในเนี่ยจะเป็นวัดที่มีพระภิกษุสงฆ์ด้วยนะคะ ถ้าสมมติว่าใครอยากจะมาปฏิบัติธรรมถือศีลแปดที่นี่ก็มีรับด้วยเช่นกันค่ะ ก็ลองมาติดต่อสอบถามกับทางวัดดูนะคะ บริเวณวัดป่าคลอง 11 นะคะ ก็จะมีความร่มเย็นแล้วก็ร่มรื่นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครขับรถมาก็มีที่จอดรถค่ะ คือถ้าย้อนไปสมัยก่อนที่เปิดใหม่ๆเนี่ยคนจะเยอะมากเลยนะคะ ก็ที่จอดรถก็แน่นๆ แต่ตอนนี้ก็คือสบายๆแล้วค่ะ มาก็จะมีที่จอดแน่นอน ตอนนี้เขาก็มีโครงการที่จะสร้าง ที่พำนักด้วยนะคะสำหรับผู้ที่มาปฏิบัติธรรม ใครสนใจก็สามารถมาร่วมทำบุญกันได้นะคะ
ของยาย26 26
ก็ตามธรรมเนียมนะคะ มาทำบุญไหว้พระเราก็จะเสี่ยงเซียมซีค่ะ ก็เผื่อจะโชคดีกับเขาบ้างนะคะ ก็จะได้เลขประมาณนี้ค่ะ
อะไร เอาแค่สองก็พอใช่ปะ
เอาอันเดียวก่อน เอาทีละอัน เอาทีละอันเอาใหม่ทีละอัน อ่ะแม่
สาม สาม
สั่งแล้วเอาอีกตัวหนึ่ง สอง
ก็เสี่ยงเซียมซีหลายคนก็จะได้หลายเลขประมาณนี้เลยค่ะ <laughs> ก็แล้วแต่จะซื้อกันเลย
สอง
ตอนนี้นะคะเราก็จะเดินเข้ามาอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็น โบสถ์ไม้ค่ะ โบสถ์ที่ทำด้วยไม้ทั้งหลังเลยกลางแม่น้ำนะคะ
เหยียบ ไป
ก็ด้านในนะคะจะมีองค์พระประธานชื่อหลวงพ่อนาคปรกแก้วมณีโชติค่ะ ตอนนี้เราก็ร่วมทำบุญกับมูลนิธิของทางวัดนะคะ เพื่อดูแลเด็กกำพร้าค่ะ ก็ถ้าใครสนใจจะมาที่วัดที่นี้นะคะ ก็ปักหมุดมาได้เลยค่ะ หาไม่ยากเลยนะคะ รับรองว่าไม่หลงแน่ๆเลย ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องน้องชาญ่าไว้นะคะ เราจะได้อัพคลิปใหม่ๆให้ชมกันอีกนะคะ ตอนนี้เราเดินทางกลับแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ